มาค่ะอาจารย์แมะแม่นเวอร์มาแล้วค่ะ คลิปนี้จะมาตอบคำถามหน่อยนะคะ เพราะว่ามี FC ถามมาแล้ว จริงๆอาจารย์นะเคยแจ้งไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ FC บอกว่าอาจารย์ช่วยทำคลิปย้ำบ่อยหน่อย เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าอาจารย์ยังรับงานข้างนอกอยู่ไหมยังรับอยู่ค่ะ เช่นออกไปดูดวงนะคะ ให้กับหมู่คณะหรือเป็นกลุ่มนะ หรืออย่างบางออฟฟิศเนี่ยก็จะให้ออกไปดูว่าอาจารย์วันหนึ่งดูได้กี่คนคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาไม่สะดวกเดินทางมาเนาะก็จะไปดูแบบเป็นกลุ่มคนก็คือว่าง่ายก็เขาก็จะจัดพื้นที่ให้กับอาจารย์เนาะแล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะค่อยๆมาเข้ามาดูทีละคนนะคะ เพราะว่าบางคนเขาอยากแบบดูเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะหรืออย่างบางคนเนี่ยหรือกลุ่มเพื่อนเนี่ยรวมตัวกัน 5-6 คนแล้วก็แบบว่าเชิญอาจารย์ออกไปข้างนอก ก็ยังรับงานอยู่ค่ะ ไม่ใช่ไม่รับนะคะ เพียงแต่บางทีไม่ได้โพสต์ไงพอไม่ได้โพสต์ว่าเราวันนี้ออกไปนะรับงานข้างนอกก็คนเลยไม่รู้นะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่จะมาตอบก็คือว่าอาจารย์ยังสอนไพ่ยิปซีแบบ private อยู่ไหมยังสอนอยู่ค่ะนะคะ ยังสอนอยู่นะคะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะไปเรียนเป็นคอร์สเพราะว่าต้องการกระชับเวลาเนาะหรือบางคนแบบใจร้อนอยากเรียนเร็ว อยากเรียนส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะก็ยังรับงานอยู่นะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตาม LINE ID ที่โชว์อยู่บนหน้าคลิปนี้เลยนะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะนะแล้วเรื่องสร้อยข้อมือก็เหมือนกันค่ะ ใครสนใจก็สอบถามมาได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ไม่มีค่าสอบถามนะคะ ยกเว้นเรื่องดูดวงค่ะ